อ่าสิบเจ้าภาพ อ้าวใกล้แล้วโยมเศรษฐีใจบุญในทุนใจดีเดินมาทางนี้เลยโยมใครจะเป็นเศรษฐีทองคำ เอาละโยมเพราะว่าทั้งหมดมีสามสิบเจ้าภาพเท่านั้น นะ รับมหาเศรษฐีนี่มีแค่สามสิบเจ้าภาพโยม นะ ถ้าเกินสามสิบไม่มีแล้วโยม เพราะฉะนั้นวันนี้เราเจาะจงว่าใครจะเป็นเศรษฐีรับแค่สามสิบเจ้าภาพ นะ เพราะว่าเราจะบันทึกบุญวันนี้เทพพรหมเทวดาบารมีวันนี้เราจะบันทึกไว้ สามสิบเจ้าภาพเจ้าภาพ อาตมาก็ขอใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์บอกโยมด้วย นะทั้งซ้ายทั้งขวา อยู่ด้านหน้าด้านในก็ดี โยมที่อยู่ในห้องในห้องสวดมนต์ก็เจริญพรออกมาข้างนอกเร็วนะ อยู่ที่ห้องสวดมนต์ก็ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงตาออกมาอยู่ด้านนอกนะ มารอที่จะรอแล้ว สาธุ ตุธาดาก็ เริ่มไปอีกแล้วเอาไปอีกหนึ่ง ตุธาดาไปกี่องค์อ่ะ สอง โอ้ยสาธุ ตุธาดาไปสองแล้วโยมเหลืออีกสิบห้าเจ้าภาพโยม ไม่น่าจะถึงนะ ตุธาดาไปแล้วน่าจะถึงสิบห้าเจ้าภาพเอาเศรษฐี อีกสิบห้าเจ้าภาพโยม รับปีเสียทองคำตอนนี้ ปีเสียทองคำ ด่วนด่วนจ้า ปีเสียทองคำด่วนจ้า อ้าวโยตอนนี้ เหลืออีกสิบ นะปีเสียทองคำเหลืออีกสิบ อายุเวลาแล้ว อะไรนะ ใช่ อ่า ฮะ โอเคเอ้ารีบวางเลยโยมเดินรีบวางเลยจ้าตอนนี้จะเร่งเวลา รีบวางเลยโยมปีเสียทองคำไม่ว่าจะเป็นทองคำโยมแกะจากถุง อย่างงดถ่ายรูปก่อนโยมขอด่วนฝนมาแล้ว นะทางโรงหล่อก็เลยนั่น อีกสิบ เหลืออีกสิบ อีกสิบตัว สิบกว่าตัว อ่า อ้าวตอนนี้ขอเจ้าภาพสุดท้ายโยม ปีเสียทองคำ อ้าวเหลืออีกสิบเจ้าภาพสุดท้ายโยม นี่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  อ่าตัวเบียร์หนึ่ง ขอด่วนเลยโยม พันห้า เอาเร็วโยมอีกอีกเก้าเจ้าภาพ อีกเก้าเจ้าภาพโยม อีกแปดเจ้าภาพ เอาเร็วด่วนเลยโยมจ้าฝนมาแล้ว เอาสาธุขอเทวดาอย่าเพิ่งตกนะจ๊ะ ขอเทวดาอย่าเพิ่งตกนะ โยมเอาวางได้เลย อ้าวตอนนี้ให้โยมนั่งหน้าที่ให้เรียบร้อยโยมยังไม่หมดยังไม่พี่โอ๊ค พี่พี่ยาว เหลืออีก สิบ สิบ หมดเลยอ้าวชีวิตนี้มีประโยชน์หมดเลยเหมา สาธุ อ้าวตอน อ้าวตอนนี้โยมนั่งเก้าอี้เลยตอนนี้หมดแล้วปุ๋ยเสียทองคำหมดแล้วชีวิตนี้มีประโยชน์เหมาหมดเลยโยม <laughs> สาธุ อ้าวตอนนี้ขอให้โยมนั่งเข้าที่เลยโยม อ้าวนั่งลงเลยโยมนั่งลงเลย นั่งลงเลยเจ้าค่ะ อ้าวตอนนี้จะได้เวลาหล่อพระแล้วเออหล่อท่านตาแล้ว ข้างหลังไป เอาโยมเรียบร้อยจ้า
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุท โมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันธัง
มาแล้วโยม
เท วาลีจมหาเทรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทา
วันทา
มิ
มิคาตุโย อา
หังวันทา
วัน ทามิสัพพโส
มิสัพพโส พุทธ
อาทา
ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมัง พุ
นะ
ทโธ
โมพ
ธัมุโม
ทธะ
สังโฆ ยะ
พุทธ
ถา พุทโธ
ไตรรัตน
นะ พุ
ญาณ
ทธ บู
ม
ชาธรรม
ณีนพ
บู
รัตน์
ชาสังีฆบูชา
ส สุธรรมา
อา ทิ ตา
พุท
นังวารังคันธัง
ธัมโมสังโฆ
เทวาลีจมหาเท
ยะ โมนะ
รัง
อาหังวะ
อา หังวันทา
ทา มิทุระโต
มิ ทุระโต อาหังวันทามิทา
ทา มิทาตุโย
ตุโย อา
อาหังวันทามิสัพพโส
หังวันทา มิสัพพโส พุ
พุทธ
ทธ ธรรม
ธัมม
สังฆ
สังฆ
ปูเช
เท
มิ
มิอโยมน้อมกำลังพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ปัจเจกพุทธเจ้า
นะ โม พุทธายะ พระ
บารมีท่านตาอ๋อยพร้อมทั้งบริวารพระ
พุทธ ไตร รัตน ญาณ
ราชทั้งสี่
มณีนพรัตน์
มีบารมี หลวงปู่ดู
สีสา
ให้เป็นลูกรักพุทธธรรมสังฆะ
หัสสะสุธัมมัง พุทโธ
ธัมโมสัง
ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเท รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุ ทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสา สาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันธัง สีวาริจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสา สาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันธัง สีวาริจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อา หังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสา สาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันธัง สีวาริจมหาเถ รัง อา หังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสามัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวารีจมหาเถ วันทามิสัพพโส พุทธ ธรรม สังฆ ปูเช มิ
ชยันโตโพ
โพ
ธิยามูเลสักยา
นัง นันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย โห หิชัย สุชัยมังคะเลอภลาจิตาป ลังเกสี
เสปะทวิโป คะเล อภิเส เกสะพระพุทธานังอาคาปะโต
ปโม
ทาติ
ติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุ ติตังสุขันโนสุโมโห โต จะสุเยทังธรรมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมัง ปาทาทินังปาทาทินังมโนกัมมังปานิทิเตปาทาทินัง ทินานิกาตวานลพันตาเท ปาทาทิเน
น้อมไปที่หลวงปู่ดู ขออนุโมทนา หลวงตาอ๋อย เทพฤทธิ์ย่ามแดง พร้อมทั้งบริวารท่านวันนี้เรามาสร้างรูปลักษณ์พระโพธิสัตว์นะ ขอบารมีหลวงปู่น้อมนำกำลังบารมีรวมสมเด็จองค์ปฐม บรมมหาจักรพรรดิพุทธเจ้าองค์แรกพร้อมทั้งบริวาร พุทธเจ้าทุกพระองค์พร้อมทั้งบริวาร พระปัจเจกพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย เราฝากการเวียนว่ายตายเกิดไว้กับหลวงปู่ดูหลวงตาม้าหลวงตาอ๋อยนะ ขอท่านช่วยเหลือเกื้อกูลพวกเรา ทุกภพทุกชาติไป ขอบารมีหลวงปู่รวบรวมพลังงานบุญ เทวดาทั้งหลายพระสยามพระศรีสยามพญายมราชท้าวจตุโลกบาล แม่ธรณีแม่คงคาแม่โพธิ์ศพพระเซี่ยวเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัด พญาครุฑยักษ์นาคเมืองลับแลบางบทประสบกุมพันธ์บริวาร ขอรวมพลังงาน บารมีสิบยี่สิบสามสิบทานศีลเนคขมมะปัญญาวิยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาทัสสะบารมี ไว้ยังรูปลักษณ์หลวงตาอ๋อยนะ ขอให้กระจายไปยังรูปลักษณ์ทั้งหมด ที่หลวงปู่ดูหลวงตาม้าท่านอธิษฐานและสร้างขึ้นที่พวกเราไปฝากกระแสตั้งกองบุญไว้ ที่ท่านตาอ๋อย ท่านได้สร้างขึ้นนะขอให้เกิดแสงสว่างเป็นสายใยเดียวกับถ้ำเมืองนะ ขอสว่างพร้อมพร้อมกันนะนะ แล้วแผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพวกเรา ผู้ช่วยเหลือเกื้อกูล ผู้มีคุณกับกองทุนพรหมปัญโย ผู้มีคุณกับแม่ชีมุกนะ ก้านแก่น ขอบารมีหลวงปู่เมตตา อธิษฐานไปในเรื่องราวพวกเราทั้งหมดตามสายใยของกรรม เหตุให้เกิดกรรมทั้งหมด ขอท่านปรับให้เหตุที่ดีขอให้ปรับให้ ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เหตุที่ไม่ดีขอท่านตัดสายใยกรรมปรับธาตุ รักษาโรคภัยไข้เจ็บ ให้ไม่มีอาการให้ขนาดลดลงให้หายไป หลวงตาอ๋อยท่าน มีความพิเศษในการช่วยเหลือเรื่องการรักษาโรคพากันอธิษฐาน ใครมาอธิษฐานกับหลวงตาอ๋อยนี้ขอให้สำเร็จ ในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายใครมาอธิษฐานกับท่านตาอ๋อยขอให้มีแต่ความโชคดี ดึงกระแสกุศลวาสนาบารมี ป้องกันอุบัติเหตุบัติภัยภัยจากธรรมชาติสัตว์ร้ายโรคระบาดของมีคมภัยจากมนุษย์ที่ไม่ดีอมนุษย์ทั้งหลาย ขอท่านปรับภูมิส่งวิญญาณจากที่อยากให้ละเอียด น้อมไปในสิ่งที่อธิษฐานของพวกเราทั้งหมด ให้สะเทือนสามแดนโลกธาตุอนุโมทนาพร้อมเพรียงกัน สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาราปัตตา ปัจเจกานันจะยังภารัง อาราหันตานันจะเต เชนะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาราปัตตา ปัจเจ กา นัน จะยังภารัง อาราหันตานันจะเต เช นะราคังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาราปัตตาปัจเจกานันจะยังภารัง อาราหันตานันจะเต เช นะ ราคังพันธามิ สัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ สา ธุ สาธุ สาธุ ร่มเย็นเป็นสุขทุกคนเนอะ เอารวยๆเฮงๆ เอาขอให้บารมีหลวงปู่แผ่ไว้ตามสายฝนเนี่ยชำระล้างทุกอย่างสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปสาธุ อ้าว อ้าวแจกเลยแจกเลยสาธุ โอ้หลวงตาอ่อยขนาด ออกมาฟ้าผ่าไปนะ เออไอ้ฟ้าร้องนั่นนะ สักทีแต่เฮ้ยอู้ดังบ่ได้เฮ้ย หลวงตาอ่อยถ้าจะดีใจ
ค่ะก็พิธีหล่อท่านตาอ๋อยนะคะ ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วในขณะที่ฝนตกเป็นอย่างมากนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในไลฟ์สดถัดไปนะคะ ในช่วงเย็นค่ะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะ
สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันตัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสัง